นิดๆหน่อยๆแล้วไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้วตอนนี้ยังแม่ยังหนีกันไม่ออกยังหนีกันไม่ออกยังบอกไม่ถูกแม่ดูแล้วดูแล้วมีเขาว่าร่องน้ำสีแดงจะเปิดมาก่อนแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับตอนนี้เข้าสู่ทุ่มที่สามแล้วพี่น้องจับตาดูตอนนี้เป็นเราหงทองหงทองร่องน้ำสีแดงเพชรขมุนร่องน้ำสีมันเอาละดิเอาละดิเดี๋ยวแรงใครมีใครยิงใครอยู่ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยตอนนี้โอ้โหหัวเจ้าหัวไทยจะเป็นอยู่หนีทางไรเสร็จมาดูนะจะเอาอัดขึ้นมาได้หนีทางไรเสร็จมาไม่ต้องพูดไม่ต้องคุย
เป็นเรือคุณผู้หญิงครับคุณสุภาพสตรี เป็นเที่ยวที่ ยี่สิบสาม ครับจากสุจิบัติฮะ นางสาวหงทองครับร่องน้ำสีแดง เจอกับทีมงานของเพชรภูไอ้ เพชรคำมูลสองครับร่องน้ำสีน้ำเงินแล้วเที่ยวถัดไปท่านผู้ชมครับเที่ยวที่ยี่สิบสี่เป็นเที่ยวสุดท้ายในภาคเช้านะครับเป็นหน้าที่ของเรือเทพฤทธิ์ครับอยู่ร่องน้ำสีแดงเจอกับเทพวรคุณครับ ร่องน้ำสีน้ำเงิน
ขอบคุณครับลูกพี่ใหญ่ครับพี่ต่อยเจ้าย่าด้วยนะครับวันนี้ไอ้หนุ่มหน้าบนคนเมืองลิงครับขอบคุณครับลูกพี่ใหญ่ครับพี่ไส้ที่แสนดีครับแล้วก็ขอบคุณเยอะๆคนมากมายด้วย
ยังหล่อเหมือนเดิมอยู่
นะครับ น้องชายของเรา
ยังหล่อเหมือนเดิมอยู่
ขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายด้วยครับวันนี้นะครับมีของมาฝากกับทีมงานด้วย
เออ
มาขึ้นกับโทรหาอยู่
ออ
มาแล้ว
ก มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจับตาดูเที่ยวที่ยี่สิบหกทองร่องน้ำแดงผมกับเพชรขมุนร่องน้ำสีน้ำเงินไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยไม่ต้องเสมันไม่ต้องถามว่าใครจะดีใครอยู่หัวต่อหัวไทยต่อไทยแต่คนจะมีนี่คือคู่สุดท้ายยังไม่เป็นไรยังไม่ใช่คู่สุดท้ายหงทองร่องน้ำแดงผมกับเพชรขมุนร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วครับใส่ไม่ใส่หมองเองก็เที่ยวนี้เผื่อว่าเป็น รอบสุดท้ายเป็นรอบช้าแล้วแต่ก็มาระเบิดถึงเลยผมเลยต้องสองลำตัวนี้ขุนกันไปลงตัวแล้วระหว่างต่างคนต่างกินต่างกินต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างคนต่างคนแต่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครเริ่มเปลี่ยนแรงแสงมาเริ่มเปลี่ยนแรงแสงมาหงทองหงทองก็จะเปิดผายแล้วเปิดผายแล้วว่ายังไงเพชรขมูลไล่ตะคุบไล่ตะคุบไล่ตะคุบกอดคอหอมแก้มแถมด้วยลามีไม่ยอมเลิกลาไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยเอาเลยเอาแล้วว่ายังหนีกันไม่ได้แล้วอาจารย์แดงโอ้
เอาแล้วแม่เป็นเรือผู้หญิงก็ไม่ธรรมดาแล้วถือว่าผู้หญิงก็แข็งแกร่งผู้หญิงก็แรงเหมือนผู้ชายฟิตซ้อมมาดีตลอดปีถือว่าไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงว่ายังไงพี่น้องจ้าหงทองหงทองร่องน้ำแดงตะแคงสับมาตะแคงสับมาแบบเดิมเดิมเชิบเชิบเพชรขมูลเอาแล้วเอาแล้วเพชรขมูลชิงมาหน่อยๆชิงมานิดๆแม่ชิงกันมานิดๆหน่อยๆแล้วไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้วตอนนี้ยังแม่ยังหนีกันไม่ออกยังหนีกันไม่ออกยังบอกไม่ถูกแม่ดูแล้วดูแล้วมีเขาว่าร่องน้ำสีแดงจะเปิดมาก่อนแล้วจ้า
ย
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับตอนนี้เข้าสู่ทุ่มที่สามแล้วพี่น้องจับตาดูตอนนี้เป็นเราหงทองหงทองร่องน้ำสีแดงเพชรขมุนร่องน้ำสีมันเอาละดิเอาละดิเดี๋ยวแรงใครมีใครยิงใครอยู่ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยตอนนี้โอ้โหหัวเจ้าหัวไทยจะเป็น อยู่มีทางไรเสร็จมาดูนะจะเอาอัดขึ้นมาได้มีทางไรเสร็จมาไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยมองหน้ามองหน้าดูท่านใจใส่กันไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละไว้ฮีโร่สารพัดก็พอแม่ให้มามีเท่าไรใส่ให้เกลี้ยงถังเลยทีเดียวใส่กันมาจะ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 ผมของกังเพชรขมูลใส่กันมาที่นี่จะไม่มีใครยอมใครหัวสายผายเปิดแล้วพี่น้องจากบ้านนาแม่เอาจะใส่ไม่เจอเดินมาเจอกับหงทองเอาแล้วไว้หงทองเริ่มกลางปีกกลางหางแล้วหงทองเริ่มกลางปีกกลางหางเริ่มจะถลานิดๆเริ่มจะถลาหน่อยเมื่อโดนเพชรขมูลไล่ตะคุบไล่ตะคุบจะทันหรือไม่ทัน
เอาละครับท่านผู้ชมประมาณห้าสิบเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยตอนนี้หงทองจะหนีตลอดไหมจะหนีไปตลอดไหมว่าตอนนี้ว่าจะกันเบียดขึ้นไปอยู่หงมีตรงนี้หงทองกับเพชรคำมูลตรงนี้สุดท้ายก็ รวดเข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขัน เรือรอบรองชนะเลิศประเภทสามสิบ ไม้พาย ประเภทสุภาพสตรี ระหว่างหงทองร่องน้ำแดง พบกับเรือเพชรขมูลสองร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเพชรขมูลสอง